บักนะไม่เฮ้ยนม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 จอดลงดิจอดลงดิเมื่อกี้ขับรถปาดหน้ามีอะไรหรือเปล่าบ้านไหนเนี่ย
โอ้ย
บ้านไหน
ไม่มีบ้านครับ
อ๋อขับรถดีๆนะครับบางทีเมื่อกี้ชน
ไอ้ไอ้นี่มันดึงพวงมาลัยครับผมขับอยู่เฉยๆมันดึงพวงมาลัยผมเฉยเลย
น้องดึงพวงมาลัยนะ
ใช่ครับมันดึงอ่ะ
ใช่พี่
เอางี้ในเมื่อพี่เอาสูงเยอะในในเมื่อพี่แบบจะเห็นเสียงพวกเองรับพี่ให้เองสองพี่คนหนึ่งไหวไหมได้ยินไหมเนี่ย
ก็มันขับกวนตีนอ่ะผมเลยหัก เห็นพี่กระซิบอยู่อ่ะ
โอเค
ได้ยินเห็นก็ได้ยิน
มึงฟังพี่นะ อ่ะมึงฟังพี่
อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสามรถมึงหายจุ๊บไปแล้ว
ครับพี่ทำไมครับ
อ๋อนานอ้าว
เออ เต็มหมองเลย กูถามมึงอยู่ภาคไหน
ไทย
ฉายยัง
ฉายแล้วดิ
สรุปมึงตายยากตายยากจริงไหมเนี่ย
จริงดิ
มาวะมึงกินดีกับใครมึงกินดีกับใคร ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
กรอกโค้ดยังนะ
ยังเลยครับ
อย่าลืมกรอกโค้ดนะอย่าลืมแฟชั่น
ได้ได้ครับครับเดี๋ยว เห็นอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปกรอกดูครับ
โอเคครับ
หมดวันไหนครับ
หมดเหรอหมดวันที่หกครับถ้าจำไม่ผิดหรือวัน
อ๋อ โอเคครับได้ครับได้ครับ
เอาประมาณ ที่หกที่สี่ไม่มั่นใจต้องรอดูในประกาศครับแต่อย่าลืมรับนะครับ
ครับผมครับ โอ้ยแม่งสิงโต๊ะบาร์เลยว่ะอุ้ย
ผม recheck ให้ก็ได้ครับว่าโค้ดหมดวันไหน
ฮัลโหลครับเข้ามาเข้ามาแป๊บเดียวเขามีสิบห้า
วันที่สี่
เอ็ม เลยอะครับ
วันที่สี่
มี วี ไอพี
ที่สี่เนาะและเรื่องของโค้ด
ด้วย
นั่นแหละในโค้ดมันจะมี
เฮ้ยไอ้
วี ไอพี
น้องเงินมาจากไหนเนี่ย
แล้วก็ สุ่มแฟชั่น
อ๋อโอเคครับเป็นสี่สี่โค้ดถึงวันที่สี่นะครับ สิบห้า เอ็ม มาจากไหน น่าจะเป็น วัยรุ่นโต๊ะโป๊กโต๊ะบาร์หรือเปล่าครับเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวผมมาครับผมมาครับครับ
โอเคครับ
มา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  มานี่ดิวัยรุ่นโตโปโตบาร์หรอเงินมาจากไหนหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอา เอง
Hey, wake up.
กรอบไม่ได้ใส่อะไรใช่ปะ
User joined your channel.
ครับเพื่อน
User left your channel.
ใครใครปกวะ
Hey, wake up.
ไอ้ตั้มปกไหมอ่ะ นี่ไงผมจะให้นาตาชามามาทำเป็นนายกที่นี่ น้องน้องเอแฟนผมเนี่ย ให้ที่รักมามันเป็นนายก สมิงมันจะได้สมิงมันจะได้ออกเวลา สมมุติว่าเขาทำงานใช่ไหมที่นี่ปุ๊บ โหล ว่าไงนะเพื่อนอยู่ไหนนะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเธอไปหาเพื่อนเด้อ เอ้าสรุปยังไงเนี่ยเขาไปหาเพื่อนได้ไหม แล้วแล้วเขาล่ะเธอไม่ต้องไปหรอกเธอทำงานเธอเธอต้องดูแลพวกคนในเมือง สมิงมันวางแผนไว้หมดแล้ว อยากจะเป็นสมิงอ่ะมันต้องแบบมึงต้องกินชีโต๊ดอ่ะ หรือหรือว่ากูจะเป็น Jack the Ripper โดนกระทืบทั้งเมืองเนี้ย หนองฟางเอี้ยวอ่ะแต่ว่าเป็นแก๊งอะไรเฮียดีสุดละ เป็น the Ripper แม่งโดนฆ่าแม่งโดนห่อโดนหีโดนแตะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ชายพี่ชาย
ครับครับน้องชายครับ
ไอ้มันมันกดเคลียร์พ็อปยังไงอะครับ
ไปพี่บอกเลยแหละเขาเรียกตัว
เคลียร์พร้อมเหรอครับ
ใช่ครับมันอะไรอะไรไม่รู้มันติดอันแดงมันติดบล็อก
อ่าเอฟแปด เอฟ แปด ครับกด เอฟ แปด ก่อน
แล้วกดไงต่อครับ
อืม ตัว Q ครับแล้วก็พิมพ์พิมพ์ตัว Q ครับ
ยังไงตอบ
U ครับ
อะไรอีกครับ
I ครับ แล้วก็ T ครับ แล้วก็ enter
แล้วก็อะไรอีกตัวครับ
เสือสมิงคิดจะเป็นเสือมันต้องเหนือกว่าหมาไม่ใช่ทำสันดานหมาหมาแล้วบอกตัวเองเสืออีก
Q U แล้วก็ตัว I แล้วก็ T แล้วก็ space bar ครับ เอ้ยไม่ใช่ space bar enter ครับ
มันออกเกมไม่ใช่เหรอครับพี่ชาย
ใช่ใช่ใช่ครับ มันมันเปลี่ยนใหม่ครับ มันออกแล้วเข้าอัตโนมัติเลย
อ๋อ
ลองลองดูครับ แล้วพับก็หาย ลองลองดูครับ ออกปุ๊บมันเข้าอัตโนมัติได้เลย ไม่ต้องต่อคิว <laughs> เสือถ้ามีคิดจะเป็นเสือมันต้องเหนือกว่าหมา ไม่ใช่ทำสันดานมาหมาแล้วบอกตัวเองเป็นเสือ โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย ฮัลโหลเธอ
อืม
รูปเธอจะมาเป็นนายกมินี่
จะให้ลงไปก็ลงไป
เอ้าก็ลงไปอะไร
ก็เอา Discord มาดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปสมัคร
โอเค ต้องดูแลผู้เล่นด้วยนะ ผู้เล่นเขาแบบมีแต่สังคมที่ดีเนี่ย สองจุดศูนย์ไม่มีใครเลือนเลย
มาสิมา
เขามาไม่มีใครเลือนเลยแก๊งแม่งอย่างเยอะ
มาขึ้นสองจุดศูนย์ หน่อยครับ
ยังไง
พี่ผมอยู่ด้วยเดี๋ยวผมโดไปให้หนึ่งพัน
ได้เป็นแสงมาสิ ได้ปะล่ะ
โอเค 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 แก๊งเราจะรับสุลต่านอย่างเดียว คนไหนมีโป๊กสิบห้า M ครับเอ้ยพี่ชายอุ้ยพี่พี่ชายเลิฟนี่ว่าฮัลโหลครับพี่
ครับไว้ครับ
ผมเองครับที่ตอบทวิตพี่โอ้โหเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อครับอ๋อสวัสดีครับ
เราพอจะครับสวัสดีครับพอจะมีให้ติดตัวไหมครับพี่สัก
อ๋อติดตัวแล้วครับเลขอะไรครับ
เอ่อหนึ่งศูนย์ห้าสามครับโอ้โหมาแป๊บเดียวมีสิบห้า M เลยนะพี่เนาะ
ฮัลฮัลโหลเฮียผมขอไม่เห็นได้เลยครับเฮีย
ห้าสาม
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสามครับผม
ได้ครับเฮีย
โอ้ฮัลโหลครับให้ทุกคนครับ
โอ้สองหมื่นเองนะครับ
สองหมื่นก็พอแล้วครับ
แสนหนึ่งไม่ได้นะครับยังมีตั้งสิบห้า M
โอ้ไม่ไหวครับผมมันต้องเอาเงินมาหมุนครับเงิน
ผม
ห้าหมื่นก็ได้ไหมครับห้าหมื่นได้ไหมครับพี่
ผมเลข ผมเลขแปดเก้าเก้าครับเฮีย
เอาเอาเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยว
ผมอยากวัดลองสักไม้อะเฮีย
เจ็ดสิบสองครับพี่
ไม่ฟาร์มกันเหรอครับเฮีย
อ๋อปกติผมก็อยู่นี่ครับอยู่มาสามสี่วันติดแล้วครับ
อ๋อตั้งแต่เมืองเปิดสามวันแรกเลยใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับอยู่ตั้งแต่เมืองเปิดแล้ว
งานแล้วเฮีย
เฮ้ยสังคมมันดีอยู่นะคนดูแทบแบบไม่ไม่เลือนด่าพ่อแม่เลยเพราะโดนโดนใบมันโดนแบน
อะไรนะ
เออฮัลโหลครับเฮียหายแล้วครับเฮียขอบคุณมากครับ
ทั้งสตาร์หลักทั้ง ครับครับไม่เป็นไรครับ มันโดนแบนทั้งสองที่ไงโดนแบนสตาร์หลักกับสตาร์เนี้ยถ้าเลือนอะ โดนสองที่เลย
เฮียต๊อดครับ
เธอ ครับผม ครับว่าไงครับ
เฮียต๊อดสวัสดีครับเฮีย
วันสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
เฮียครับ
เธอลองมาเดินสองจุดศูนย์ไหม
ถ้าเฮียมาทำที่นี่ผมขอ test ด้วยนะเฮีย
ได้ ได้ครับได้เอ๊ะ พาเฮียไปส่งเอารถเรื่องว่ารถเฮียหาย
ตอนรถผมพี่พี่ตอน
ไปไปส่งหนึ่งน้อง
สวัสดี
เป็นไงบ้างน้องมาเล่นที่นี่
ยากจนนะพี่ครับ
มาพี่ขับให้มา ลองลอง ยากจนละมึง หนองฟานอะ เธอมีแต่ skin น่ารักน่ารักนะเธอ
ใช่เหรอ
ใช่ โห ไม่แต่แก๊งใหญ่ๆ อะไรเต็มไปหมดเลย เธอไปมามาเป็นนายกเธอก็ ลองดูก็เหมือนแบบ Startown เลยด่าพ่อชนรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เขาแจ้งอะไรมาเธอก็นี่ได้ไง เดี๋ยวพรุ่งนี้พาน้องสาวไป พี่เปาตอบมาตอนบ่ายว่ะเธอ พี่เปาบอกว่าเขาบอกอันนั้นให้แล้วแต่หลับเขาเพิ่งมาตอบเราตอนบ่ายพี่เปาพรุ่งนี้พี่เปามีงานครับเปาบอกเข้าไปเลย
อืม
ได้ยินไหม
นี่ครับ
ใครอยากดูดูคอมเครื่องใหม่ของน้องเอ้ยแฟนผมบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดู ถ่ายคลิปด้วยได้ไหม
ได้
น้องซื้อข้าวปลาแกะมาให้ข้าวแบบปลาแกะมาแบบซีกหนึ่งอ่ะเขาเลยไม่กินเขากินนิดเดียว ข้าวแล้วก็ก้นหม้อข้าวแบบไหม้อ่ะ
แล้วจะกินอะไรไหม
ไออยากกินโตไอมักโตอ่ะ แลนคืออันไหนวะ ไปไปโอ้เลเบลไปดูเลเบลกัน มันมีทำรายการอันนี้ด้วยนะ ที่เนี้ย
รายการอะไรจ๊ะ
เล่นเล่นข้างในจบข้างนอกชื่อรายการ
ใครเป็นคนทำรายการ
ฮะ
ใครเป็นคนทำรายการ
ไอ้คิงคิงเป็นคนทำ
อืม
ก็เหมือนแบบว่าเออแบบเล่นข้างในจบข้างนอกกันอะ แต่เขาไม่ได้เขาไม่อยากทำหรอกรายการแบบนั้นมันอุบาท
อืม อืม ตัวเขาบักอีกแล้วอ่ะ
บักนะไม่เฮ้ยนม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 จอดลงดิจอดลงดิ จอดลงหน่อยจอดลงหน่อย เมื่อกี้เดินปาดเมื่อกี้ขับรถปาดหน้ามีอะไรหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยขอโทษครับ
ลงมาคุยหน่อยดิ
ว่าไงเฮีย
บ้านไหนเนี่ย
โอ้ย อะไรครับ
บ้านไหน
ไม่มีบ้านครับ
มาจากไหนครับมาจากไหนครับ ถามว่ามาจากไหน
มาตา มาจากฟาร์มไม่เกี่ยว
อ๋อขับรถดีๆนะครับบางทีเมื่อกี้ชนกับอันนี้ผมเห็นเนี่ยไม่ได้ปาดรถ
ไอ้ไอ้นี่มันดึงพวงมาลัยครับผมขับอยู่เฉยๆมันดึงพวงมาลัยผมเฉยเลย
น้องดึงพวงมาลัยนะ
ใช่ครับมันดึงอ่ะ
ใช่พี่
เอางี้
ก็มันขับกวนตีนอ่ะผมเลยหัก
ในเมื่อพี่เอาสูงเยอะในในเมื่อพี่แบบ จะเห็นเสียงพวกเองละพี่ให้เองสองพี่คนหนึ่ง ไหวไหม
ไม่พี่เปิดวง ให้มันดังกว่านี้ได้ไหม
ได้ยินไหมเนี่ย
เหมือนพี่กระซิบอยู่อ่ะ
โอเค
ได้ยินเนี่ยกูได้ยิน
มึงฟังพี่นะ
อ่าได้ยินละ
อ่า
อ่ะมึงฟังพี่
อ่าอ่า
หนึ่งสองสามรถมึงหายจุ๊บไปแล้ว
เอาพี่ทำไมครับ
อ๋อนานอ้าว
เออ เต็มหมองเลย โอ้โหเธอปูเลทเจ็ดพันอ่ะที่เนี้ย
ที่ไหนอ่ะ
สองจุดศูนย์
โอ้โห
คนดูคนขึ้นแก๊งอะเป็นโอ้โหห้าหกแก๊งอะ รถมันลบไง นั่นแหละรถครับรถปากหนักเขาเขาแบบไม่ได้ใช้แค่ความรุนแรงเขาใช้สมองไง เดินกลับเอาอะ เรเบลกัน ดี
เธอดีมา
ลุกอีมม
เอ้า
เธอดีมา ครับ
ลูกแม่แล้วแล้วใครแคร์ครับ
เธอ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 ดีมาเธอดีมาครับ
อะไรเธอดีมาอะไรเธอ เธอคุยกับใครนี่
ครับว่าไง ครับว่าไงครับว่าไง
เธอคุยกับใคร
อ๋อไม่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 เธอดีไม่ไม่ไม่เป็นไรครับผมซ่อมเออเขาซ่อมแล้วเขาซ่อมแล้ว
โอ้ยเหี้ย
หาคนเข้าแก๊งดี
เอ๊ะ มันเขามาจก
เฮ้ยเธอได้ยิน
เฮีย
ปูนเขามาจกปูนเขามาจกปูนแล้วมัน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 มาชนเขาตรงนี้
ไหมเนี่ย หาคนเข้าแก๊งนี่เฮียโอเคครับ
มามามา ไปไปไหนครับไปไหน
แหม่ม
เอากูปิดหูแล้วมึงคุยซะอ่ะเต็มที่เลย
ไม่ใช่
Sound muted.
แบบเฮ้ยนี่ไม่ได้แม่ เล่นรายการหาผัวหาเมียเลยว่ะ สมิงอ่ะมันจะหาดีอ่ะก่อนมันก็จะหาตามดอกเห็ดนี่แหละ การจะเป็นสมิงอ่ะมันต้องแบบ ใจเด็ดมีใจกล้าใจเดียว เฮ้ยไอ้คำว่ามีอาการนี่แหละมันจะทำให้ผมไปสู่ไอ้นี่ สู่การแบบ สมิงร้ายไม่รู้หรอกแผน
รับคนเข้าแก๊งไร้สมองครับ ที่สองจุดศูนย์
ครับผม ไปไปรับกับแม่มึงอ่ะ หาสาวได้ที่ไหนมาแลนด์มาร์คที่กรอบอ่ะ หาทำรายการเนี่ย ผ่อนคลายแล้ว รับคนเข้าแก๊ง SMD ดีกว่า รับวันไหนดีวะวันพรุ่งนี้ตอนแบบ peak time หรือว่าวันวันนี้ตอนห้าทุ่ม
สร้างครอบครัวเลยครับ
ไม่สร้างครับ
ครอบครัวโพธิ์ดำ
โพดำพ่อมึงอ่ะ ครอบครัวบ้านพ่อมึงอะโพดำ เฮ้ยเก็บรถเก็บมัน
ไม่เปิดเหรอ ลุงเอามาให้หนูนี่
เฮ้ย
ไม่ได้ ให้หนูได้ ไม่ได้ลุงเด ที่ลุงยังฆ่าหนูแล้วหลอกหนูไปทำงานเลย
ฮัลโหลครับ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ค่ะไม่
ที่ที่นี่มันเปิดบัตรยังไงล่ะครับ
เปิดบัตรเหรอ
ใช่
บัตรอะไรอะคะ
เอ่อ บัตรรู้งานนะครับบัตรรู้งานนะครับ
อะไรนะ
บัตรรู้งานนะครับ
บัตรรู้งาน
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะบัตรรู้งานคืออะไร
เออ บัตรประชาชนนะครับ
อะ
โอ้ยเฮียเอ้ยบัตรประชาชนนะครับ
อ๋อบัตรประชาชน
เฮียมีตี้ด้วยเหรอ กดยังไงล่ะครับ
ไม่รู้อะค่ะไม่เคยกด
สองเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เวลาแบบจะดูบัตรกันนะครับมันดูกันยังไงเหรอครับเนี่ย
อะไรนะ
ที่นี่เวลาดูบัตรกันเขาดูกันยังไงเหรอครับ
ที่นี่อะไรนะ
เฮ้ยได้ยินผมไหมนี่
กิฟตังมาเร็วกิฟตังมาเร็ว
ว่าไงพี่
เดี๋ยวเปิดให้ดูบัตรอ่ะ
อ่าทำยังไงอะครับเปิดดูบัตรกดยังไงน้อง
เนี่ย
เวลาเขาดูบัตรกันเขาเปิดกันเขาดูกันยังไง
กดที่คลิก ไอ ดี card แล้วคลิกขวา use ไหมครับ
กด F อะไรอ่ะ
ไอ ดี card อะ
กดกดที่
กดทีกดที
ที่ ไอ ดี card นะครับ แล้วก็คลิกขวา use อ่ะ
อ๋อ
น่าจะใช่นะผมว่า
นี่แหละเฮียใช่เลย
อ๋อโอเคครับโอเคครับไหนน้องน้องลองคลิกคลิกขวาให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ไอ ดี card นะครับ คุณผู้หญิงผมรู้ละ คลิก
ฮะ
ตรง ไอ ดี ไอ ไอ ดี card ครับ ไอ ดี card กดกดไอตัว T อะครับมันเป็นรูปตัว T แล้วก็ ไอ ดี card นะครับ
ไหนไหนนายเปิดของนายก่อน
เปิดไปแล้วเฮียต๊อดเปิดไปแล้วใช่ไหมเฮีย
เปิดดิ
นี่ครับ
ใช่หรอเฮ้ยบัตรประชาชนสีชมพูปะ
อ่าใช่ครับใช่ครับแต่ของคุณอ่ะ
ขอดูด้วยได้ไหมเฮีย
อืมเดี๋ยวแบ่งกันดูเนี่ย
เปิดใหม่มันไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้พี่
เปิดให้คนนู้นดูเปล่า
ไม่เราเปิดให้คุณดูแล้วคุณอ่ะไม่ได้เปิดให้เราดู เห็นยังเนี่ย เอ้ยมึงเห็นบัตรพี่ป่ะตอนที่พี่โชว์รอบแรกอะ
เห็นเห็นเห็น
อันเนี้ยเนี่ยหนูเห็นแล้วหนูแบบตั๋วพี่อ่ะ
จริงเขาล้อหลอกพี่อ่ะเขา
ถ้าหนูตั๋วพี่พี่ต่อยน้องตายตรงนี้เลยนะ
อย่า
อ้าวอ้าว
เกิน
พี่ต่อยจริงๆนะเพราะหนูไม่ยอมโชว์อ่ะ
พี่จะดูอะไรหนูไม่
บาน
ตั้งรูป
มันไม่ไม่ไม่ตั้งไม่เป็นไรแต่พี่ตั้งแล้ว
ขอดูด้วยได้ไหมอ่ะขอดูด้วยได้ไหม
ไม่ได้หรอกของดีเนาะ
เฮ้ยผมขอด้วยพี่
หนูไม่ได้ไม่เป็นไรตอนนี้พี่ตั้งแล้ว ไหนอะของพี่อ่ะ เก่งเดี๋ยวเขาก็ผู้หญิง
ดูเขาเดินหนีอ่ะพี่โน
ดูคนนี้ดูคนคนนี้คนนี้
อะไรเขาไหนครับ
ไหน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 
เขาขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ทำไม่เป็นอ่ะพี่
กดตัวทำมือเป็นรูป
กดทีครับ
กดตัวทีครับ
ครับ
อะไรนะ
กดทีไอดีการ์ดครับ
ฮะ
กด
ว่าไงนะ
ทีกดที
มากูขอนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียโดนผมเฮีย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าวก็ผมขอดูแล้วไม่ให้ดูแล้วมาดูหลอกผมอ่ะ
ขอดูได้ไหม
คุณอย่าโกหกได้ไหม คุณขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
ว่าไงพี่
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเชี่ยกูไม่ดูได้หรอก
ขอดูบัตร
เฮ้ยมึงอยู่ภาคไหนเนี่ยกูถามมึงอยู่ภาคไหน
ภาคไทย
ฉายยัง
ไม่นะ
จ่ายแล้วดิ
สรุปมึงตายยากตายยากจริงไหมเนี่ย
จริงดิ
มาวะมึงกินดีกับใครมึงกินดีกับใครฮะมึงกินดีกับใครอุ้ย อุ้ย มึงจริงเอ้ยหนีเนี่ยดิ เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโดน มาเดสัตว์มาเด มาเดมาเดมาเดมึงไม่สวนกูไอ้จอห์นวิกฮะภาคไทยเนี่ยมึงมึงอยู่ภาคไทยนะฮะ มึงภาคไทยนะมึงภาคไทยนะมึงภาคไทยนะ
ซ่าเนี่ย
มึงซ่าเนี่ย ฮะมึงอยู่ภาคไทยเอ้ยนี่นะครับ มึงซ่านะมึงอยู่ภาคไทยนะ ฮะมึงอยู่ภาคไทยมึงไม่สวนกูไอ้จอห์นวิก มึงไม่มึงไม่สวนกู ฮะ มึงไม่สวนกู
สวนดิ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 สวน
อุ้ย ฮะมึงภาคไทยไหนซัดไอ้เหี้ย มาเลยไอ้เหี้ยมึงจอห์นวิกอ่ะมึงภาคไหนมึงอยู่ภาคไหนกูถาม เฮ้ยเฮ้ยปั๊มยาอ๋ออ๋อไม่มีปั๊มดิ
อะไร
ไม่ปั๊มดิ เอาผู้ชายมาลูกลูกผู้ชายตัวตัวตัวเลยมา
มามาดิมา ใครแพ้หมา
มาเลยห้ามปั๊มก่อนนะ เนี่ยมึงไม่ได้สวนกูเลยจอห์นวิกกูบอกไว้มึงไม่ได้สวนกูหรอกกูเป็นมวย มาดิ โดนเกาเดี๋ย โดนโดนเกาเดี๋ยเอ้ยมึงไม่ตายได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ปั๊มก่อไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปั๊มนะไม่ได้ปั๊ม
ปั๊มนะปั๊มนะ มึงไม่กระเพกมึงไม่เป็นอะไรเลย ภาคนี้มีเก่งครับภาคนั้นน่าจะเป็นภาคแรกครับ เนี่ยมึงปั๊มเกาะเว้ยเฮียเล่นดีๆดิไปชุบได้ มาดิมาดิ มาดิ เป็นไงอะภาคไทยมึง ฮะมึงภาคไทยให้กูนะ บอกแล้วอย่าเล่นหลายภาคนักแสดงสุดท้ายมึงก็ตายเฮีย มึงไปตายต่อหน้าสาวเลยเนี่ยอะ
ใช่ปะ เฮ้ยเอ้าใครฆ่าจอห์นวิกครับ
เออผมเห็นเขาสลบอยู่ตรงนู้นนะครับ
เฮียเฮียฆ่าจอห์นวิกทำไมครับ ระวังเขามาตามคืนนะ
ไม่ได้ฆ่าครับผมเห็นเขาตายอยู่ตรงนู้น เขาอยู่เขาบอกเขาเขาอยู่ภาคไทยอ่ะ
อยู่ภาค
ภาคไทย
จอห์นจอห์นวิก
ผมอยากคุยเลยเงี้ยผมอยากรู้เลยภาคไทยเป็นไง
เรียกหมอเรียงอะ
ลองชุบดูครับ
เขาเขาเขาไม่ขึ้นไม่ได้ปกติ
เขาเรียกหมอยังอ่ะ
เฮียเฮียอยาก
โหลครับ ฮัลโหลครับพี่
ครับ
มันกรอกโค้ด redeem ตรงไหนครับ
เอฟ แปด ครับ
F F สองครับ F สอง
แล้วก็ไงครับ
F สองแล้วก็มันจะมีไอ้เนี่ยคำเขียนโค้ดครับอยู่มุม มุมฝั่งซ้ายครับ
ไปเอาโค้ดจากไหน
เอาโค้ดในห้องครับมันมีในห้องอันนี้
อ๋อโอเคครับ
เอาจากไหนนะครับ
มันมีในห้องอะครับ
ไหนครับโค้ดทางไหนอะครับโค้ด
เอฟ เค ตรงไหนอะ
โค้ดไปทางไหนอะครับ
มัน
เอฟ เค ตรงไหนครับ
มันจะมันจะอยู่
โค้ดอยู่ตรงไหนนะครับ
มันจะอยู่ด้าน
อยู่ตรงไหนอะ
ใต้ด้านล่างห้องพิมพ์พูดคุยอะพี่ด้านล่างห้องพิมพ์พูดคุย
ฮัลโหลครับมีใครรู้ที่ เอ เอฟ เค ไหมครับ
เมืองบนครับอยู่เมืองบนครับ
อะไรนะ
เมืองบนครับ
พี่พาไปเดี๋ยวได้ไหมอ่ะ
ก็นึงพี่ใส่โค้ดอยู่ ตรงไหนวะโค้ดกูทั่วไป
โค้ดอะไรวะพี่ โค้ด พี่พาพาไป เอฟ เค หน่อยดิ
ได้ได้น้องได้ป่าป่าป่าน้องมีรถไหม
มีพี่มี
มามา ยังไม่นี่ถามหา เอฟ เค ใช่ไหมมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูพาไป
มาที่ไหนอะ
ใจไม่เคยมีผู้ใดออก
ครับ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 
หลวงพี่ต๊อด
มามามาลงหน่อยพี่พาขับพาขับไปแล้วจำนะพี่สอนแล้วเองจำนะ
จำอะไรวะพี่
ว่า เอ เอฟ เค ตรงไหนอะไรยังไงอ่ะ
ได้ได้
ก็เหมือนกันกับสตาร์เลยพี เอฟ เค อ่ะ
สตาร์
เมืองบนอ่ะ
ไม่น่าผมผมผมไม่ได้อยู่แล้วพี่ตาหลักอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ก็พี่แบนผมอ่ะ
ใครแบนไม่ได้แบนนะ
พี่อ่ะ พี่อ่ะว่าว่าผมไปอะไรไปแอบดูพี่อะไรก็ไม่รู้
ไหนไม่ได้แบนใครแบน
เฉยอ่ะไม่ได้แบนเฉยอ่ะ
อ้าวแล้วมึงรู้แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาแบนว่าพี่แบนมึงถ้ามึงไม่ได้ดู
เอาแล้วมันขึ้นนะพี่มันขึ้น FiveM อ่ะ
อ้าวแล้วมึงรู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนแบนมึงมึงไม่ได้ดู
เอาแล้วแล้วไม่ใช่พี่แล้วจะใครครับผมอยู่ใกล้พี่
อ้าวเป็นผู้เล่น
โอ้ อดเล่นเลย
เอออยู่นี่ก็ได้หรอก
แล้วมันมีโอกาสปลดไหมพี่
รอเลยน้อง มึงมี
ชาติหน้าเลยนะ
ก็ก็ก็มึงมีของแล้วมึงมีอาวุธมีอะไรแล้วมึงพร้อมขึ้นไปมึงก็ขึ้นไปเดสตาร์หลักอ่ะ
เอาแล้วมันโดนแบนจะขึ้นไปไงอ่ะพี่
อ่ะนี่นี่ตรงนี้ลงแล้วก็วิ่งเข้าไปตรงข้างในลงลงไปดู เออ
ใช่หรือเปล่า
เอ เอฟ เค เรื่อง ไอ้เหี้ย เค เอฟ เค มึงยังมาไม่เป็นเลย กูรู้อ่ะ หมอกี่คนวะหมอสิบแปด เออผมก็งงมันอยู่ตอนเนี้ยไปตอมอดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามารับคนเข้าแก๊งเนี่ยมันอยู่เนี่ย